รายการพบสถาปนิกนะฮะผมวิชัย จิตต์เสรี วันนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในซีรีส์ของตกแต่งภายใน ผมจะมาพูดเรื่องการออกแบบตู้เสื้อผ้า ซึ่งถ้าเกิดสมัยนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะซีเรียสหน่อย เพราะว่าเสื้อผ้าก็จะเยอะขึ้น แล้วก็มันจะมีความผูกพันกับห้องนอนนะฮะ วิธีการออกแบบที่ดีเนี่ยตู้เสื้อผ้าเนี่ยควรอยู่ชิดกำแพงนะฮะยิ่งถ้าอยู่ในทิศตะวันตกได้ยิ่งดี เพราะตัวนี้จะเป็น buffer หรือเป็นตัวกันความร้อนเนี่ยที่จะเข้ามาสู่ห้องนอนได้นะฮะตัวนี้เนี่ยควรจะอยู่ด้านทิศตะวันตกนะฮะ ส่วน ในตู้เสื้อผ้าทั้งหลายเนี่ยทุกวันนี้มันจะเป็นห้องที่ใหญ่มากนะฮะ สำหรับบ้านที่ที่ระดับกลางระดับสูงหน่อยมันก็จะแบ่งเป็นส่วนต่างๆนะฮะก็ ส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นส่วนพวกพวกไม้แขวนเสื้อนะฮะที่เสื้อผ้าที่ใช้ประจำ นะที่ใช้ประจำอยู่ แล้วก็ส่วน ความสูงเนี่ยก็ไม่ควรเกินสองเมตรนะฮะส่วนเสื้อผ้าที่ไม่ใช้ประจำพวกเสื้อหนาวผ้าพันคอพวกนี้อาจจะไว้ข้างในหน่อยก็ได้ นะฮะแล้วก็อย่าลืมนะฮะพวกลิ้นชักต่างๆก็สำคัญนะฮะพวกลิ้นชักพวกนี้ก็จะเก็บพวก ชุดชั้นในนะฮะรองเท้า ผ้าเช็ดหน้านะฮะตัวนี้ก็ก็อย่าลืมนะฮะ และส่วนประกอบอื่นๆเนี่ยมันก็จะจะมีพวกไฟ นะไฟก็ก็ซีเรียสเพราะเวลาเราเปิดตู้ออกมาเนี่ยนะฮะมันจะเป็นอัตโนมัติทุกวันนี้นะเปิดแล้วก็สว่าง นะฮะเวลาใช้งานไม่ใช้งานแล้วปิดมันก็จะมืดลงไปแต่ตัวนี้มันก็มีข้อเสีย นะฮะถ้าเราลืมเปิดหรือปิดไม่สนิทเนี่ย มันจะร้อนและอาจจะมีปัญหาได้ในอนาคตงั้นเวลาถ้าใช้ระบบนี้เนี่ยประตูเวลาจะจะใช้เสร็จแล้วเนี่ยคุณจะปิดให้สนิทไฟจะได้ดับดวงโคมจะได้ไม่ร้อนนะฮะและอีกส่วนหนึ่ง ที่ที่จำเป็นเลยก็พวกกระจกต่างๆนะฮะบางคนเนี่ยชอบใส นะฮะบางคนอาจจะชอบทึบอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนที่ชอบนะฮะแล้วก็อย่าลืมพวกบานกระจกเงา นะฮะเอาไว้แต่งตัวนะฮะจะได้ดูให้เรียบร้อยก่อนที่ออกนอกบ้านอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยก็ควรจะอยู่ใกล้กับตู้เสื้อผ้า นะฮะก็คือส่วนแต่งหน้านะฮะตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยควรจะได้แสงจากธรรมชาตินะเวลาแต่งหน้ามันจะได้ไม่เพี้ยน ใช้ไฟเนี่ยเดี๋ยวเหลืองมันก็ออกไปเหลืองนะฮะมันก็ออกไปแล้วจะตลกอันนี้จำเป็นเหมือนกันนะฮะควรจะอยู่ในอาทิตย์ที่มีแสงธรรมชาติเข้ามานะถ้าท่านผู้ชมมีปัญหานะฮะฝากติดตามนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถามเข้ามาใน inbox ได้ แล้วติดตามในซีรีส์ต่อๆไปครับ